อันนี้เจี๊ยดแซนด์วิช ซุปหน่อไม้ โนเบิล มีประโยชน์อะไรที่จะต้องทำตามคนอื่นเขา เราจงใช้ชีวิตที่แตกต่าง นะ บาเทอซุปหน่อไม้ สูตรน้องหอย
เออครัวซองครัวซองใส่ซุปหน่อไม้
ใส่ขั้วซ่องเหรอครับ นี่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 เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อ โอ้ หัดเห็นแล้วมันแปลกๆนะ อย่าเดินตามรอยเท้าคนอื่นตราบใดที่คุณเดินตามรอยเท้าคนอื่น
ต้องไปเวฟไปหยังบ่
วันหนึ่งคุณไม่มีโอกาสที่จะเป็นมีเท้าเป็นของตัวเอง บ่ต้องเวฟครับบ่ต้องเวฟกินแบบนี้เพราะว่ามันเป็น พวกผักพวกนี้พวกหน่อไม้มันเป็นสลัด
อืม
สลัดต้องกินเย็น
กินเย็น
ว่านะชิมมาก่อน
ซิบ่มึง เข้ากันบ่ครัวซอง
โอ้ นุ่มว่ะนุ่มกรอบ หน่อไม้
กรอบหน่อไม้กรอบขนมปังนุ่ม
นุ่ม
โอ้
ลองมึงเด้อลองมึงเด้อแนะนำทุกคน
ซุปหน่อไม้ ครัวซองใส่ซุปหน่อไม้อ๋อ
บางเทื่อไปเห็นเขาเฮ็ดเนี่ย ส้มตำก๋วยเตี๋ยว
เออ เออ
บัดนี้ลองคั่วซ่อง
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ ลองเบิ่งโอ้แซ่บหลาย